เลขเด็ดเลขดังแอดหนึ่งพลังเต่าหับ เลขสายวิทยากรตำรวจ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทาง การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับปลาทูหวยเด็ดนะครับ แอดกุยซอกกาวให้เด่นหกกับเจ็ดและแปด เด่นหกมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เด่นเจ็ดมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เด่นแปดมีแปดแปด แปดเก้า และแปดศูนย์ครับ ควายนำโชคมีสองฉบับนะครับ ฉบับแรกสองตัวมีห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง และหกสองครับ ส่วนควายนำโชคฉบับที่สองมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า และหนึ่งหกครับ ซื้อหวยยังโยมฉบับสอง สามตัวมี เจ็ดหนึ่งห้า กับหนึ่งห้าศูนย์ สองตัวมีหนึ่งห้าห้าศูนย์ และศูนย์สี่ครับ บ้านไผ่เมืองพลฉบับสองนะครับ แอดให้สองศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง แปดหนึ่ง และเก้าหนึ่งครับ ต่อมานะครับของแอดหนึ่ง สามตัวงวดนี้แอดหนึ่งให้ สองหกเจ็ด สี่แปดห้า ห้าแปดศูนย์ สามแปดห้า สามแปดเจ็ด ห้าสามศูนย์ ห้าสามห้า ห้าแปดห้า หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ และเจ็ดแปดศูนย์ เน้นสองหกเจ็ด สี่แปดห้า และห้าแปดศูนย์ครับ สองตัวบนแอดหนึ่งให้ หกเจ็ด แปดห้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด สามศูนย์ สามห้า เจ็ดศูนย์ และหกศูนย์ สองตัวล่างมีหนึ่งสอง แปดหนึ่ง และแปดห้าครับ อันนี้นะครับ เลขสายวิทยากรตำรวจ งวดนี้ให้วิ่งหนึ่งล่างครับ พลังเต่าหับให้เด่นหกกับห้า เด่นหกมีหกสอง หกเจ็ด หนึ่งหก และสี่หก เด่นห้ามีห้าศูนย์ ห้าเก้า แปดห้า และสามห้าครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตามขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ